โอลา สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ อยู่ที่วัดพระบรมธาตุนครชุมจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เราตั้งใจมาเที่ยวกำแพงเพชรนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราได้แวะเที่ยวในตัวเมือง และก็ได้แวะวัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่สวยมาก อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ที่สะดุดมากๆและที่เราต้องแวะนะคะ ก็คือเจดีย์เป็นสไตล์พม่านะคะ เป็นทรงพม่า แล้วเมื่อกี้ได้คุยกับหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อได้บอกว่าด้านในได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ เป็นอาคารไม้เก่าโบราณนะคะ คือสวยมากๆนะคะ อันนี้คือหอวิปัสสนากรรมฐานวัชรนารีนะคะ เป็นอาคารไม้ มีเนนเนาะ เรามาช่วงนี้ประมาณ สี่โมงครึ่งนะคะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สะดุด ใจที่วัดนี้นะคะ เพราะว่าเจดีย์เป็นทรงพม่า นะ แต่บรรยากาศ ที่นี่ก็คือจะเงียบสงบนะคะ เอาจริงๆ กำแพงเพชรนี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เรา แวะ เที่ยววัดนะคะ ส่วนมากก็ จะเป็นจังหวัดที่ผ่าน แต่วันนี้เราตั้งใจที่จะมา กำแพงเพชรนะคะ ด้านหลังติดแม่น้ำไหมคะ ด้านหลังติดแม่น้ำไหมคะ ติดแม่น้ำไหมคะ ติดแม่น้ำใช่ไหมคะ
จะเป็นคลองเข้าไปอย่างนั้นเย้ยไปอย่างนั้นจะเป็นแม่น้ำอะค่ะ
อ๋อ ขออนุญาตเดินนะคะ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้โบสถ์ปิดหมดแล้วนะคะ เพราะเย็นแล้วนะ
อันนี้ปิดแล้วค่ะ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ วัดสวย ขอบคุณค่ะ สวยมาก เราพาเดินชมบรรยากาศรอบวัดนะคะ อ่านี่กำแพงเพชรนะ จริงๆกำแพงเพชรนะเขามีชื่อเสียงเรื่องอุทยานประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหินศิลาแลง เหมือนที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ก็เหมือนกัน กำแพงเพชรสุโขทัย ก็เป็นเมืองเก่าแก่ เหมือนที่ทุกคนได้ทราบกันอยู่แล้ว พระวิหาร พระนอน นี่รอย นะคะพระนอน เดี๋ยวเราเดินไปด้านหลังกัน เดี๋ยวเราพาเดินรอบๆนะคะ ด้านหลังวัดมีร้านกาแฟนะคะ แต่ตอนนี้ปิดแล้ว อันนั้นคือร้านกาแฟ เป็นวัดที่ร่มรื่นนะคะ สวย เดี๋ยวเราเดินไปหลังวัด แต่ในโบสถ์เนี่ยเราพาเข้าไปชมไม่ได้ พาดูรอบๆนะคะ อันนี้ อนุสาวรีย์พญาลิไทยค่ะ อ๋อสวยนะคะ เมื่อกี้เราได้กราบไหว้นะคะพญาฤทัย เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอพรขอขมา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะพาเดิน อันนี้เป็นขากลับของเราแล้วนะคะ เมื่อกี้เราไปตรงนู้นนะคะ ซึ่งปิดแล้วก็จะมี พระนอน แต่ฝั่งนี้นะคะเป็นโบสถ์ อันนั้นวิหารนะคะ อันนี้โบสถ์ เสียงตีละครั้งน่าจะเป็นเสียงทำวัดแล้วค่ะ น่าจะห้าโมงเย็นละ โบสถ์ พิบูลอุปถัมภ์ อ่าได้ยิน โบสถ์เริ่มเปิดประตูน่าจะ เปิดไฟนะคะ น่าจะมีการทำวัดนะคะ ด้านในเราไม่ควรรบกวนนะ เห็นเณรอยู่ด้านในละ เดี๋ยวเราเดินออกดีกว่า เพื่อเป็นการไม่รบกวนนะคะ แล้วก็ ทำตามกฎนะคะ เดี๋ยวเราเดินออกดีกว่า ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ นะคะ ด้วยนะคะ <laughs> เห็นเณร ตอนนี้เปิดหน้าต่างกัน เมื่อกี้บทนี้ปิดอยู่นะคะ อันนี้เปิด น่าจะทำวัด เป็นวัดที่สวยจริงๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาที่กำแพงเพชรนะคะ แวะวัด นี้นะคะ สวย พระปู่ฤาษี นิ้วเพชร สาธุเจ้าค่ะ ก็นี่เป็นพระพุทธรูปปั้นของ เกจิอาจารย์นะคะ
จบจากวัดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเดินถนนคนเดินนครชุมค่ะ ไม่ไกลจากวัดนี้นะคะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ ถนนคนเดินนครชุมค่ะ ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีเองนะคะ จากวัดพระบรมธาตุนครชุมค่ะ
อันนี้เป็นภาพเก่าๆเล่าเรื่องในอดีตนะคะ ของวิถีชุมชนนครชุมนะคะ พนักงานขายนะคะก็ใส่ชุดไทย ขนมเบื้อง โบราณ ขนมเบื้องหนูเอาเอาอะไรนะไอ้
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำถุงอัน
สองอันนะคะ
อันเดียวได้ปะ
ได้ค่ะสิบบาทค่ะ ใส่ถุงหิ้วไหมคะ
แป๊บนึง ไม่ต้อง กำลังหา อยากกิน แต่ขี้เกียจห่อ ขอบคุณครับหนูถือไปเลยเหรอ
ได้ค่ะถึงไปเลย
นี่นะคะ ตลาดย้อนยุคนะคะ ขนมวง กับน้ำตาล เป็นบ้านไม้โบราณนะคะ บรรยากาศประมาณนี้เลย
ตำแล้วนั่นน่ะ
เด็กๆน่ารัก เราก็ได้แล้วนะคะ แล้ว ได้แล้วของเรา สามสิบบาทเองนะคะ แคบหมูสิบบาท โอเค ขอบคุณค่ะ
สเต็กหมูสองกล่องค่ะ
ขอบคุณครับ ได้แล้ว
จะเป็นกินอะไร
ว้าว <laughs>
เก็บหัวใจที่ถูกความรักทิ้งขว้าง เดินผ่านทาง
มีไส้ผักกับไส้หวานสั่งได้ กุ้ยช่าย
เอาอย่างละกล่องนะครับ
ค่ะหวานหนึ่งผักหนึ่ง
เป็นแปดสิบ
ค่ะ
เรียบร้อยครับ
เออมันจะชอบมาตอนนั้นแหละ
อืม
เรื่องค่ะยี่สิบค่ะ เบื้องเพื่อน เบื้องเบื้องเบื้องค่ะ เบื้องค่ะ
ใช่ ถ่ายตรงนี้นะคะ